สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoeProTHAI นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ หกเจ็ด ตลาดหุ้นเมื่อวาน ปิด แดนลบนะครับ ก็ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง จุดนะครับ ก็ ปัญหาก็น่าจะมาจาก พลังงานบริสุทธิ์นะครับ อี เอ นะครับ โอเค วันนี้หัวข้อวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึง เรื่อง เอ่อ ไม่สูงต้องเขย่งนะครับ ไม่เก่งต้องขยัน คือ คนเรานะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ไม่มี พรสวรรค์นะครับ ก็ต้อง มีพรแสวงเพิ่มเติมนะครับ เราจึงจะ ดำรงชีวิต อยู่ต่อสู้กับคนอื่นๆได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่สูง เราตัวเตี้ยเนี่ย เรา เราก็ต้องพยายามทำตัวให้สูง หรือ ถ้าว่าอายุมัน มัน สู่วัยหนุ่มสาวแล้วเนี่ย ถ้ามัน มันยืดลำตัวของเราไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องหาอาจจะเป็น เสริมรองเท้าให้สูงๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่เก่งเนี่ย เราก็ต้องมีความขยันขันแข็ง ในการทำงานในการทำมาหากินนะครับ เราจึงจะ อยู่รอด ในสังคมปัจจุบันนี้ได้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ข้าวยากหมากแพงนะฮะ มันก็ปากกัดตีนถีบกัน โดยทั่วนะครับ ข้อคิดของผมในการที่จะ ทำงานนะฮะ เมื่อก่อนผมก็สมัยเรียนเนี่ยก็ ยอมรับว่าคิด นะครับ เรียน ภาคบ่าย พอเรียนจบมาก็มาทำงาน กรุงเทพนะฮะ ก็ตกงานอยู่ เป็นเดือนนะครับ เดินหางานสมัยนั้นเขาก็เรียกว่า จน เดินเตะฝุ่นนะฮะ จนรองเท้า ทะลุอะไรประมาณนี้นะ สมัครงานนี่โอ้โห เยอะ ไปหมดเลย ก็คือใครว่าที่ไหนดีก็ไป ไปสมัครไปสัมภาษณ์หมดนะครับ ช่วงที่รองานเนี่ยก็ นอนพักอยู่ที่ห้องนะครับ ก็ คิดอะไร อยากจะทำโน่นทำนี่เนี่ยคือโปรเจกต์มันเข้ามาใน ในหัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ว่าอันนั้นมันก็คือ การวาดวิมานในอากาศนะครับมันก็ มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้เริ่มลงมือทำนะครับ แล้วบังเอิญ ความคิดหนึ่งนะครับมันก็ ฉุก ขึ้นมาในในหัวนะครับ ว่าเออแทนที่เราจะ นั่งนั่งนอน เพ้อฝันวาดวิมานในอากาศไปเนี่ย เราก็มีความคิดว่าเออ เราควรจะ ทำอะไรก็ได้ที่เรา ชอบเรารัก เพื่อเป็นการฆ่าเวลาไม่ให้ เรา หายใจทิ้งไปซะเปล่าๆนะครับ ก็คือ ก็เริ่มคิดว่าเออ วันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างนะเรา ยังมีงานค้างค้างอะไรอีกบ้างเนี่ย พอมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห มันมี อะไรอีกตั้งเยอะแยะเลยที่เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ทำนะครับ เหมือน อ่ามันจะมีคนพูดว่า ทำวันนี้ให้เหมือนวันสุดท้ายของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะไม่ ไม่มีเวลาว่างเลย แล้วตั้งแต่ที่ผมมีความคิดแบบนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ว่างเลยนะก็ตั้งแต่นั้นมาเสียดายที่ว่า ความคิดนี้ ไม่ได้ ไม่ได้คิดได้ตั้งแต่ผมเรียนประถมมัธยมนะ ถ้าถ้าอย่างนั้นนะคง ชีวิตคงจะจะไปได้ดีกว่านี้นะครับ ดังนั้นก็คือ ผม <coughs> ก็เลย มีลูกมีหลานมีเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามแชร์ ว่า นี่แหละคนเราไม่ต้องไป คิดอะไรมาก คิดจะทำนู่นจะทำนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่ แต่จงคิดแล้วก็ระลึกไว้เสมอว่า ยังมีอะไรอีกบ้างที่เรายังไม่ได้ทำ แล้ว เราก็ลงมือทำนะครับมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ที่เราทำเนี่ย มันก็จะมีผลตลอดนะครับ ไม่ว่าเราจะอ่านหนังสือ เราก็ได้ความรู้นะครับเราทำงาน แม้แต่เป็นงานที่เราทำอยู่ประจำเนี่ยมันก็จะได้ ความชำนาญเพิ่มขึ้นเป็นประสบการณ์นะครับ คือ อย่างเราเรียนหนังสือเราอ่านหนังสือเนี่ย มันมีวันที่จะ เท่าทันกันได้ความรู้ด้านนี้นะครับ แต่ประสบการณ์เนี่ย มันไม่มีขาย เอ่อ เราหาเรามีเงินมากแค่ไหนเราก็หาซื้อประสบการณ์ไม่ได้เราต้อง เราต้องประสบด้วย เราเองนะครับ เหมือน <coughs> เหมือนอย่าง การบริหารบ้านเมืองเนี่ย คือ เอ่อ คือเรา เราตกหล่มมา เป็น สิบยี่สิบ ปีนะฮะมันก็เหมือน เอ่อ จะกล่าวได้ว่าเราประสบ lost decade นะครับก็คือทศวรรษที่สูญหายไป หนึ่งถึงสอง ศตวรรษ เอ่อ ทศวรรษได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ การเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ย ก็ไม่ไม่แปลกใจครับว่าทำไม คนหนุ่มสาววัยรุ่นเนี่ยจึง จึงเลือก พรรคหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในมุมมองของผมนะอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็แล้วแต่ ท่านจะคิดพิจารณาก็แล้วกันนะครับ คือคน คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้ ไม่ได้เลือกตั้งมา ระยะหนึ่งนะครับ อพอมา เลือกตั้งครั้งสองครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือ เยาวชนนะครับก็จะมี มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งเราเยาวชนเหล่านี้เนี่ย จะว่าไปก็คือยังไม่เคย ประสบปัญหาเศรษฐกิจ นะครับอย่างผมเองเนี่ย ผมเจอวิกฤตมาสองครั้งได้นะครับ อย่างน้อย ก็คือครั้งแรกก็ประมาณปี สองเก้าถ้าจำไม่ผิดนะสองเก้าสามศูนย์อะไรประมาณนี้ วิกฤตค่าเงินบาทที่ลอยค่าเงินบาทนะครับ ยุค นายกเปรม ช่วงนั้นนะครับ คือสมัยเด็กๆเนี่ยถ้าจำ ไม่ผิดเนี่ยน่าจะ หนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะประมาณยี่สิบห้าบาท พอ พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ จะอยู่ประมาณสัก สามสิบต้นๆนะครับหลัง หลังวิกฤตครั้งนั้นนะครับ แล้วครั้งที่สองก็ต้มยำกุ้งนะครับก็ปีสี่สิบประมาณนี้นะครับ ช่วง ช่วงนั้นนะครับก็คือช่วง วัยทำงาน อย่าง ปีสามห้านี่ก็ยังไปประท้วง ม็อบมือถืออะไรประมาณนี้นะถ้าจำ <laughs> ไม่ผิด เอ่อ เมื่อเรา เราเจอ วิกฤตเนี่ยเราก็ ดิ้นรนต่อสู้นะครับ ผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับคือช่วงนั้นเนี่ย มีมีเงินก็ อยากจะซื้อบ้านนะครับเพราะว่า คือเราก็ไม่ได้ <coughs> มีความรู้ด้านการเงินการวางแผน ชีวิตทางด้านการเงินนะครับ เพิ่งมา รู้มาศึกษาช่วงหลังๆนี่เองเพิ่งเพิ่งไม่กี่ปีมาอันนี้เองนะครับ ตอนนั้นในหัวก็คือโอเคเราก็อยากมีบ้าน เพราะว่า ถึงเราเช่าเขาเนี่ยเราก็จ่ายไปทุกเดือนเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับ พอ พอเราซื้อบ้านเนี่ยมันก็เป็นภาระระยะยาวเลยทีนี้ แล้วก็ ช่วงนั้น อู้ฟู่นะครับ ก็มีทั้งผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับ ราชาเงินผ่อน พอ <coughs> พอมาเจอช่วง ของลุงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ ย่ำแย่ไปหมดนะครับก็ ก็จึงบอกว่า เราเรา มีอายุ ขนาดนี้เรามีประสบการณ์ เรารู้ว่า อันไหนที่มันจะเป็นทางรอดอันไหนที่มันเป็น วิกฤตนะครับ ผมยิ่ง <coughs> ผมยิ่งบอก กับคน รอบข้างนะครับคือว่า คือ เรา ต้องสู้นะครับแล้วก็เราก็ควรจะมี ผู้นำที่ทำงานเป็นนะครับที่ที่สามารถที่จะ พาเราผ่าน วิกฤต ไปได้นะครับ อ ของเราติดหล่มอยู่สองทศวรรษเนี่ย แต่ในขณะที่ รอบๆบ้านเราเนี่ย บางประเทศเขาพัฒนา จะแซงเราไปแล้วอย่าง อย่างอินโดนีเซียเนี่ย ผู้นำที่ดีนะครับ เมื่อก่อนเขามีปัญหาคอร์รัปชัน เยอะแยะนะครับ ซูฮาโตอะไรประมาณนี้ ทุกวันนี้เขา เศรษฐกิจเขาดี ดีมากด้วยนะครับแล้วก็เป็น มีแหล่งทรัพยากรเยอะ แล้วอีกชาติหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับอย่าง อย่างอินเดียเนี่ยครับ ปัจจุบันนี้มีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับก็แซงหน้าจีนไปแล้วนะครับ และ เขาได้ผู้นำที่ดีโมดีนะครับ เมื่อไม่นานนี้ก็เพิ่งรับตำแหน่ง สมัยที่สองนะครับ ช่วงหลังมานี้อินเดียนี่ผิดหูผิดตาไปเยอะเลยครับ แล้ว มีคนคาดการณ์ว่าภายในสามสิบปีนี้จะน่าจะขึ้นมาเป็นอันดับสามของโลกนะครับ ก็เนี่ยครับคือ ถ้าเรามีผู้นำที่ดีนะครับ อะไรมันก็จะดีนะครับ ถ้า ใครที่ ได้แต่วาดวิมานในอากาศ ไม่เคยมีประสบการณ์บริหาร ที่สำเร็จมาก่อน บริหารงานครอบครัวก็ยัง ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย เราจะให้มาเป็น ผู้นำประเทศมัน มันเราจะรอดหรอครับ ใช่ครับประชาธิปไตยเนี่ยใครก็อยากได้ใครก็คุยได้ แต่ มันต้องขึ้นอยู่กับ การกระทำแล้ว มันต้องพิสูจน์กันในระยะยาวว่า ใครมันมันมีความคิด ที่แท้จริงนะครับคือใครเป็นตัวจริงใคร ใครปลอมนะฮะใครอุปโลก ขึ้นมาหน้าตาดี แต่ขอโทษนะเหมือน คำโบราณบอกว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อมัน เราก็จะยิ่ง จมไม่มี ทางที่จะ สู้ ชาติอื่นๆได้เลยนะครับแล้วยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยการ พัฒนามันก้าวกระโดดนะครับมันไม่ได้ ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนสมัยก่อนๆแล้วครับ โลกาภิวัตน์นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมัน มันไปเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีผู้นำที่ดีเนี่ย ผมว่าประเทศไทย มีโอกาสที่จะกลับมายืน หนึ่งในอาเซียนได้อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ